ดอนชายร่างใหญ่วัยกลางคน กำลังขุดดินอยู่ในสวนของตัวเอง ซึ่งเป็นพื้นที่ใกล้สิ่งปลูกสร้างแห่งหนึ่ง ขณะที่เขากำลังขุดดินลึกลงไป จอบก็กระแทกเข้ากับวัตถุบางอย่าง ซึ่งดอนคุ้ยดินขึ้นมาดูก็พบว่า เป็นไหใบขนาดย่อมใบหนึ่ง มันถูกกระเทาะแตกออกเพราะโดนคมจอบของดอนเข้า เขามองไปที่หุ่นดินปั้นตัวหนึ่ง วางอยู่ในไหใบนั้น ดอนจึงหยิบมันขึ้นมาดู เห็นเป็นหุ่นที่มีรูปร่างคล้ายผู้หญิง มีด้ายสายสิญจน์เก่าๆพันรอบตัวหุ่นอย่างแน่นหนา ไม่รู้มีสิ่งใดดลใจให้ดอนใช้มีดพกตัดด้ายสายสิญจน์นั้นจนขาดออกจากตัวหุ่น ทันใดนั้นเองก็เกิดมีลมพัดกระโชกแรงจนมีฝุ่นตลบอบอวน ดอนยกมือขึ้นปิดบังใบหน้า หลับตาลงเพื่อป้องกันฝุ่นดินฟุ้งเข้าตา จนเมื่อลมแรงนั้นสงบลงเขาจึงค่อยๆลืมตาขึ้นมองแล้วก็ต้องร้องอุทานออกมาเมื่อพบว่าจู่ๆมีหญิงสาวคนหนึ่งที่มีใบหน้าสะสวยอ่อนหวาน แต่ทว่าสีหน้าของเธอดูซีดเซียวหมองคล้ำ เธอมานั่งคุกเข่าอยู่ต่อหน้าของดอนอย่างน่าอัศจรรย์ใจ เขาจ้องมองดูเธอด้วยความตกใจและแปลกใจ
เธอเป็นใครอ่ะทำไมจู่ๆก็โผล่มานั่งอยู่ตรงหน้าของข้าได้เนี่ย เล่นเอาตกอกตกใจหมดเลย ขวัญเอ้ย ขวัญมา ขวัญเรียม สามสิบสองขวัญ มาสู่โตอ้ายเด้อล่ะเด้อ
หญิงสาวคนนั้น ส่งยิ้มเศร้าๆให้ดอนแล้วเอ่ยแผ่วเบาขึ้นว่า
ท่านผู้มีพระคุณ ข้าชื่อคำแก้วจ้ะ
อืม ชื่อก็น่ารักดีนี่ แล้วตกลงเธอเป็นใครอ่ะ เป็นผีหรือเป็นคนกันแน่ ถึงโผล่ออกมาได้อย่างกระทันหันแบบนี้
ดอนถามพลางก็เริ่มผงาถอยออกห่าง เมื่อนึกขึ้นได้ว่าคนที่ไหน จะโผล่ขึ้นมานั่งต่อหน้าของตนได้ในชั่วพริบตาเหมือนผีหลอก
คำแก้วเป็นผีจริงแท้แน่นอนที่สุดจ้ะ แต่ผู้มีพระคุณไม่ต้องกลัวคำแก้วหรอกนะจ๊ะ คำแก้วเป็นผีที่น่ารัก ไม่เคยทำร้ายคน คำแก้วถูกขังวิญญาณไว้ในไหมาตั้งหลายร้อยปีแล้ว รอให้มีคนมาเจอ จะได้หลุดออกจากในไหเสียที
เป็นผีน่ารัก แล้วทำไมถูกจับมาขังอ่ะ แล้วไม่ต้องมาเรียกข้าว่าผู้มีพระคุณอีกนะ มันไม่ชินหูอ่ะ เรียกว่าพี่ดอนก็ได้
ดอนเห็นว่าถึงเธอจะเป็นผี ก็มีหน้าตาที่สะสวยดีและไม่ได้มีท่าทีที่ดูร้ายอะไร ออกจะดูน่าสงสารเสียด้วยซ้ำไปน่าจะพอคุยกันได้ดอนจึงถามเธอออกไป
ได้จ้ะ เรื่องมันเศร้าจ้ะพี่ดอน คำแก้วเคยเป็นนางกำนัลของเจ้าหลวงตนหนึ่ง พอเจ้าหลวงสิ้นไป ปุโรหิตมันเลยจับคำแก้วมาฆ่า แล้วสะกดวิญญาณให้คอยรับใช้เจ้าหลวงอยู่ในไหนี้จ้ะ แต่เจ้าหลวงท่านไปเกิดใหม่ตั้งไม่รู้กี่รอบแล้ว ส่วนคำแก้วกลับไปไหนไม่ได้
เธอเล่าด้วยน้ำเสียงเศร้าสร้อย มีน้ำตาเอ่อคลออยู่ในดวงตา ดอนฟังแล้วก็เกิดเห็นใจผีสาวขึ้นมา
ตอนนี้เธอก็ออกมาจากไหได้แล้วนี่ เธอก็ไปเกิดใหม่ดิไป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 เกิดใหม่ซะ
ไปไม่ได้จ้ะ พี่ดอนต้องถอนตะปูออกจากตัวหุ่นเสียก่อน คำแก้วถึงจะเป็นอิสระอย่างแท้จริง
ดอนจึงพลิกดูตัวหุ่นก็เห็นตะปูเล่มหนึ่งถูกปักไว้กลางหลังของหุ่นจริงๆ เขาลังเลอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะตัดสินใจดึงตะปูออกจากตัวหุ่นทันทีที่ตะปูหลุดออกมาผีคำแก้วก็ทะลันลุกขึ้นยืนแหกปากหัวเราะดังลั่นกระทืบเท้ากลางแขนออก เต้นระบำฟ้อนอย่างดีใจสุดเหวี่ยงอยู่ต่อหน้าของดอนนั่นเอง วินาทีถัดมาหน้าตาอ่อนหวานเศร้าสร้อยของหญิงสาวก็เปลี่ยนไปเป็นยายแก่ที่มีหน้าตาเหี่ยวโยนรูปร่างอรชรอ่อนแอนก็เปลี่ยนเป็นรูปร่างที่ซูบผอมเหี่ยวแห้งสีผิวดำคล้ำกระดำกระด่างฟันฟางในปากที่อาปากหัวเราะก็เป็นสีดำสนิทแถมแต่ละซี่ยังแหลมเปียบช่างเป็นใบหน้าที่น่าสยดสยองเป็นที่สุดเสื้อผ้าที่สวมใส่อยู่ก็กลายเป็นเหมือนชุดของพวกหมอผี
ในที่สุด ก็มาถึงวันนี้จนได้ กูได้เป็นอิสระสักที
ดอนถึงกับตะลึงมองคำแก้วที่บัดนี้เธอชักจะไม่เข้าท่าเสียแล้วตนเองอาจจะถูกผีสิบแปดมงกุฎหลอกลวงเอาเขาจึงขยับตัววิ่งหนีไปแต่ผียายคำแก้วก็กระโดดเข้าตะครุบตัวเขาไว้ได้ทันเสียก่อน
พี่ดอนจะไปไหน พี่ทำให้คำแก้วที่หน้าตาสาสวยอยู่ดีๆกลายมาเป็นยายแก่แรงถึงแบบนี้แล้วยังจะหนีไปอีกเหรอ พี่จะต้องถูกลงโทษด้วยการมาเป็นผัวคำแก้วซะดีๆ และจะต้องรับเลี้ยงดูคำแก้วตลอดไป
พูดบ้าๆ ข้าไม่ไปเป็นผัวของใครหรอก อุตส่าห์รักษาความโสดความซิงมาตั้งนาน เฮ้ย จะมาเสียความบริสุทธิ์ให้กับคนแก่ยังแกได้ยังไง ปล่อยข้านะเว้ยข้าอุตส่าห์ถอนตะปูออกให้ตามคำขอของแกแล้วเนี่ย ยังจะมาเนรคุณข้าอีกเหรอ
ปากเสีย เดี๋ยวแม่ตบปากเอาซะนี่ รู้ไหมว่าข้าเป็นใคร ข้าคือเจ้าแม่กาลกาลี ราชินีแห่งเมืองอมฤตนคร ถ้าไม่ยอมมาเป็นผัวของข้าดีๆ งั้นเองก็ต้องเป็นอาหารของข้าซะ เลือกเอา ตอนนี้ข้ามีอิทธิฤทธิ์ดังเดิมแล้ว ถ้าเองไม่ยอมรับเลี้ยงข้า ข้าก็จะไปสิงกินร่างคนในหมู่บ้านของเองจนหมด
ดอนถึงกับตาเหลือก ไม่อยากจะเลือกทางไหนทั้งนั้น เพราะไม่รู้ว่าจะเป็นทางไหน มันก็เฮงซวยทั้งสองทางเขาจึงมองหาช่องทางเพื่อเอาตัวรอดจากนางผีกาลีตนนี้
เดี๋ยวนะ ใจเย็นก่อน ให้โอกาสข้าตัดสินใจก่อนเด้ เรามาพูดจากันดีๆ ที่พูดมาทั้งหมดก็คือ ยายจะให้ข้าไปเป็นผัวของยายเฉยๆใช่ไหม
เดี๋ยวตบกระบาลเขาให้ คำก็ยายสองคำก็ยาย เปล่าใครว่าเป็นผัวก็ต้องมีหน้าที่เลี้ยงดูเมีย เจ้าจะต้องเป็นเสมือนผัวทาสของข้า ตามหาของมาเซ่นไหว้สังเวยให้ข้ากินทุกวัน จะเป็นเลือดสดๆหรือเป็นเป็ดไก่ที่เพิ่งเชือดสดๆก็ได้ แลกกับการที่ข้าจะได้ไม่ต้องไปหากินเลือดคนในหมู่บ้านของเอง
ดอนถึงกับสะอึกนึกไม่ถึงว่านางผีจะใช้วิธีเอาชีวิตคนในหมู่บ้านของตนมาต่อรองกับตน นึกหนักใจว่าจะทำอย่างไรดีตนจึงจะรอดพ้นจากเงื้อมมือของนางผีตนนี้มันก็คงมีฤทธิ์มากมายจริงๆอย่างที่ปากมันว่าเพราะมันสามารถแสดงตัวออกมาแม้เป็นเวลากลางวันแสกๆก็ตาม
เอางี้ในฐานะที่ท่านเป็นถึงเจ้าแม่กาลกาลีมีเกียรติและมีศักดิ์ศรีที่สูงส่งกว่าข้ามากมายข้าจึงซึ้งใจท่านที่เลือกข้ามาเป็นผัวแม้จะเป็นผัวทาสก็ตามทีแต่ข้าก็ยังเห็นว่าไม่ถูกต้องอยู่ดีอะเพื่อความยุติธรรมต่อข้า หากมีคนมายืนยันว่าข้าคู่ควรที่จะเป็นผัวของท่านและควรที่จะต้องรับเลี้ยงดูท่านตลอดไปข้าถึงจะยอมทำตาม
โธ่เอ้ยข้าลดตัวลงมาสักขนาดนี้แล้วยังมาทำเล่นตัวอยู่อีก ก็ได้ ถ้ามีคนมายืนยันครบสามคนเมื่อไหร่ก็เป็นอันว่าเองจะต้องมาเป็นผัวข้าและจะต้องรับเลี้ยงดูข้าตลอดไป
ดอนจำต้องยินยอมรับคำไปและนำหุ่นดินปั้นตัวนั้นกลับไปที่บ้านด้วย ตั้งแต่นั้นมาเขาก็ต้องหาเลือดหมูเลือดไก่สดๆมาเป็นของเซ่นสังเวยให้แก่นางผีกินประจำทุกวันสร้างความยุ่งยากให้แก่ชีวิตของดอนเป็นอย่างมาก ยังเหลือแต่ไม่ยอมเป็นผัวของนางเท่านั้นเอง วันหนึ่งลุงเอิบได้มาหาดอนที่บ้านแกมาเที่ยวตามหาปกติ พอมาถึงแกก็เห็นว่ามีหญิงชราคนหนึ่งท่าทางน่าเกลียดน่ากลัวยืนอยู่ในบ้านของดอนจึงชักถามว่าหญิงแก่เป็นใคร มาจากไหน ดอนจึงเล่าให้ลุงเอิบฟังอย่างไม่มีปิดบัง เมื่อลุงเอิบได้ฟังถึงกับมองนางผีตาค้าง
ข้าอุตส่าห์ช่วยเจ้าแม่กาลกาลีให้หลุดพ้นจากมนต์สะกดของปุโรหิตมาได้ ข้าจึงน่าจะมีบุญคุณกับนางถึงจะถูกนะแต่กลับกลายเป็นว่าที่ข้าดึงตะปูออกส่งผลให้นางมีรูปร่างที่น่าเกลียดน่ากลัวทำให้นางหาผัวไม่ได้ ข้าจะต้องมาเป็นผัวนาง และเลี้ยงดูนางอย่างดีที่สุดลุงว่าเห็นสมควรไหมอะ ที่ข้าจะต้องทำตามคำขอหรือตามความต้องการของนางอะ สมควร อย่างยิ่งเลย เลี้ยงดูเขาให้ดีๆนะ อย่าให้ขาดตกบกพร่องล่ะ ลงไปล่ะ
ลุงเอิบจ้องมองนางผีแก่ที่เบือนหน้านี้มามองแกพลางแลบลิ้นเลียริมฝีปากแผลบๆอย่างชวนขนหัวลุกแกรีบขอตัวกลับบ้านทันที
หนึ่งล่ะนะ <laughs>
นางผีแสยยิ้มให้ดอน พออีกวันก็มีป้าแจมมาทำธุระแถวบ้านของดอนและได้แวะเข้ามาหาซึ่งพอแกเห็นหน้าของผีเข้าและได้ยินเรื่องราวของดอนแกก็แสดงสีหน้าหวาดกลัวออกมาตอบคำถามเดียวกันที่ดอนถามลุงเอิบเสียงสั่นๆว่า
สมควรสมควร เอ็งก็ยอมยอมเขาไปเถอะเพื่อเห็นแก่ความสงบสุขของหมู่บ้านเรา
แล้วป้าแจมก็รีบเพ่นแนบไปอีกคน
สองละนะ เหลือคนสุดท้ายแล้ว
นางผีเหลือบมองหน้าของดอนด้วยสายตาของผู้ชนะ หลายวันผ่านไป ดอนมีความทุกข์ใจมากจึงมานั่งทำหน้าเศร้าอยู่ที่หน้าบ้านคนเดียวซึ่งชาวบ้านในหมู่บ้านตอนนี้ไม่มีใครกล้าผ่านมาที่บ้านของดอนอีกแล้วจึงยังเหลืออีกคนที่จะยืนยันอีกหนึ่งคนอยู่ นางผีก็รอจนนางคงรำคาญหึมหำว่าจะกินดอนเป็นอาหารเสียดีไหมไม่เอาทำผัวแล้ว ทำเอาดอนใจหล่นไปอยู่ที่ตาตุ่ม แต่เผอิญมีผู้ชายขอทานคนหนึ่งเดินผ่านมาพอดีดอนเห็นว่าไม่ใช่คนในหมู่บ้านนี้จึงเรียกให้เข้ามาในบ้านในใจก็คิดว่าขอทานไม่ใช่คนในหมู่บ้านอาจไม่กลัวนางผีและจะตอบตามความจริงที่มันควรจะเป็น นางผีเห็นขอทานเข้าก็นึกย่ามใจคิดว่ายังไงเสีย คนสุดท้ายนี้ก็จะต้องเห็นด้วยกับตนเป็นอย่างแท้แน่นอน จึงเป็นคนเล่าเรื่องให้ฟังเองด้วยแววตาที่กระยิมยิ้มย่อง ขอทานก็ต้องกลัวตายเหมือนคนอื่นๆนั่นแหละ แต่แม้จะเล่ายังไง ชายขอทานก็ทำท่าทีว่าไม่เข้าใจอยู่นั่นเองกว่าทั้งดอนและนางผีจะรู้ว่าชายขอทานเป็นใบ้ก็เสียเวลาไปนานสองนานจนเมื่อดอนใช้ภาษามือเข้าช่วยชายขอทานก็เริ่มตอบเป็นภาษามือกลับมาว่า เขาไม่เชื่อเรื่องที่เล่ามาทั้งหมด ถ้าจะให้เชื่อต้องแสดงให้ดูตั้งแต่ต้นจนจบเสียก่อน ดอนจึงพาขอทานและนางผีไปในที่ซึ่งตนขุดเจอไหในตอนแรกและเจอหุ่นดินปั้นอยู่ในนั้น นางผีถามขอทานซ้ำอีกว่า ดอนสมควรจะเป็นผัวอยู่กินกับนางและรับเลี้ยงดูนางให้อิ่มหนำสำราญหรือไม่ ชายขอทานบอกว่าจะยังไม่ตัดสินใจใครทั้งนั้นจนกว่าจะแน่ใจเสียก่อนว่าเรื่องที่เล่ามาทั้งหมดเป็นความจริง แล้วจึงขอให้นางผี แสดงให้ดูว่าตัวนางเองเข้าไปอยู่ในหุ่นปั้นได้จริงๆนางผีอยากจะให้เรื่องมันจบไวๆจะได้ดอนมาเป็นผัวเสียที ก็รีบกลายเป็นควันลอยเข้าไปในหุ่นทันที ฉับพลันชายขอทานก็รีบล้วงตะปูตัวหนึ่งออกมาแล้วปักลงกลางหลังของหุ่นดินปั้นตัวนั้นทันที ก็มีเสียงกรีดร้องอย่างโกรธแค้นของนางผีดังขึ้นทีหนึ่ง ก่อนเสียงจะเงียบไป ดอนทั้งตกใจและดีใจ รีบใช้ภาษามือถามชายขอทานว่าเกิดอะไรขึ้น
ความจริงข้าไม่ได้เป็นขอทานหรอก และไม่ได้เป็นใบ้ด้วย ข้าเป็นหมอคาถาต่างหากชาติที่แล้ว ข้าก็คือปุโรหิตที่สะกดวิญญาณของนางผีตนนี้ไว้ นางเป็นมเหสีใจร้ายของเจ้าหลวงผู้ครองนคร ที่บูชากาลอสูร เพื่อให้ตัวเองเป็นสาวสวยอยู่เสมอถึงกับฆ่าผู้ชายที่นางไปมีสัมพันธ์ด้วย แล้วเอาเลือดมาทำพิธีบูชายัญ เจ้าหลวงรู้เข้าก็เลยสั่งประหารนาง แล้วให้ข้าทำพิธีสะกดดวงวิญญาณของนางเอาไว้ในที่แห่งนี้ ข้ารู้ด้วยฌานของข้าเองว่า นางผีตนนี้ได้ถูกปลดปล่อยออกมาแล้ว ด้วยความรู้เท่าไม่ถึงการของเจ้า ซึ่งเมื่อชาติก่อน เจ้าคือเพชฌฆาตที่ลงมือประหารนางตามคำสั่งของเจ้าหลวง เจ้าจึงสามารถดึงตะปูอาคมปลดปล่อยวิญญาณของนางได้ เพราะเจ้า เป็นเจ้าของตะปูนั่นเอง <laughs> เรื่องมันเป็นแบบนี้นี่เองเหรอเนี่ยโธ่มิน่าล่ะนางพยายามจะให้ข้าเป็นผัวของนางให้ได้เลยอ่ะ หวังจะใช้เลือดข้ามาทำพิธีบูชายัญเฮ้ยเลวเลวจริงๆเพื่อให้นางกลับมาเป็นสาวสวยดังเดิม แล้วก็ คงจะกัดกินข้าเป็นอาหารต่อไป เพื่อไปล่าเหยื่อคนใหม่มาทำพิธีอีก โชคดีที่ท่านมาที่นี่ทันเวลา ข้าจะขอบคุณพ่อหมอมากๆเลยนะครับ ที่มาช่วยเอาไว้อะไม่งั้นข้าคงต้องกลายเป็นเสมือนทาสของนาง และกลายเป็นอาหารของนางไปแล้วอะ ฟังแล้วท่านก็อินกับเรื่องที่ข้าเล่าเหมือนกันนะเนี่ย ไม่เป็นไรต่อไปถ้าจะช่วยใครก็คิดให้ดีๆก็แล้วกัน รู้ว่านางเป็นผีที่ถูกสะกดดวงวิญญาณเอาไว้ก็ยังไปดึงตะปูออกอยู่ดีอ่ะ เฮ้ยคนพาลน่ะบางทีเราช่วยไปก็ไม่เกิดประโยชน์อะไรมาหรอกเผลอๆยังจะมาแว้งกัดเราเสียอีกด้วย นางผีตนเนี้ย ไม่มีความสำนึกเอาซะเลยกูสามีคนมาช่วยให้ออกมาจากตรงนั้นได้แล้วนะก็ยังจะมาเอาเขาเป็นทาสของตัวเองอีก เลยต้องกลับไปอยู่ในหุ่นอย่างเก่า ข้าจะกักวิญญาณของนางเอาไว้ในหุ่นตัวนี้ จนกว่านางจะรู้สำนึกและบำเพ็ญศีลภาวนาจนบรรลุธรรมได้ในที่สุดหลุดพ้นจากกิเลสราคะมาเสียที เฮ้ย หากนางสำนึกได้เมื่อไหร่ ข้าก็คิดว่าจะอุปสมบทเป็นพระภิกษุ เพื่ออุทิศส่วนกุศลให้แก่นาง เพราะตัวข้าเองก็ถือได้ว่าได้สร้างเวรกรรมไว้กับนางเช่นเดียวกัน ในทั้งชาติก่อนและก็ชาตินี้ อยู่ที่นางจะคิดได้หรือเปล่า หรือ จะอยู่เป็นวิญญาณที่ถูกสาปแบบนี้ตลอดไป
ดอนดีใจอย่างที่สุด เขากล่าวอนุโมทนากับหมอคาถา และขออโหสิกรรมต่อนางผีในหุ่นดินป่าน ต่อจากนั้นหมอคาถา ก็ได้นำหุ่นดินป่านใส่ลงไปในถุงสะพาย แล้วเอ่ยคำอำลาต่อดอนก่อนจะเดินจากไป เรื่องเล่าทั้งหมดก็จบลงเพียงเท่านี้ขอบคุณสำหรับการรับฟังครับ